เคยรู้สึกกันไหมครับว่ามีบางอย่างที่สำคัญมากๆมากๆเลยในชีวิต แต่เอ๊ะทำไมโรงเรียนไม่เคยสอนเราเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับถึงทักษะที่โลกในอนาคตอันใกล้อย่างปี 2026 เนี่ยเขาต้องการกันสุดๆ แต่ดันไม่มีสอนในหลักสูตรซะงั้น คือเราใช้เวลาอยู่ในระบบการศึกษากันเนี่ยโอ้โห เป็น 10 10 ปีเลยนะครับ เพื่อเป้าหมายใหญ่ ๆ แค่ข้อเดียวเลย คือเตรียมตัวให้พร้อมออกไปเจอกับโลกแห่งความเป็นจริง แต่ พอถึงเวลาจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ หลายคนกลับรู้สึกแบบนี้เป๊ะๆเลยครับว่าไอ้สิ่งที่ทุ่มเทเรียนมาแทบตายตั้งหลายปีเนี่ยพอเอาเข้าจริง มันแทบจะไม่ได้ช่วยให้เรารอดในชีวิตจริงได้เลย ซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่ความผิดของโรงเรียนซะทีเดียวนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าโลกทุกวันนี้มันหมุนเร็วจี๋เลยครับ เร็วกว่าหลักสูตรที่กว่าจะปรับจะแก้ทีนึงเนี่ยโอ้โห ตามไม่ทันแล้ว ความรู้ที่เคยเจ๋งมากๆเมื่อ 5 ปีก่อน วันนี้อาจจะกลายเป็นของเก่าไปแล้วก็ได้ครับ ภาพนี้มันชัดเจนมากเลยนะฮะ ลองดูฝั่งซ้ายครับ โรงเรียนสอนให้เราเดินตาม step นี้เลยคือจำเนื้อหาไปสอบ สอบให้ผ่านแล้วก็จบ จบแล้วจบเลย แต่ตัดภาพมาที่โลกจริงครับ โลกจริงไม่ได้ต้องการแบบนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว โลกจริงต้องการคนที่สามารถเรียนรู้ของใหม่ได้เร็วที่สุดต่างหากล่ะครับ และนี่แหละครับคือทักษะสำคัญอย่างแรกที่จำเป็นสุดๆ ในโลกยุคนี้เลย ความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ตลอดเวลา หรือที่เราเรียกเท่ๆว่าการ relearn นั่นเอง เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่มีคำว่าเรียนจบอีกต่อไปแล้วครับ มันเหมือนการวิ่งมาราธอนที่ไม่มีเส้นชัย ทักษะที่เรามีวันนี้ อีกไม่กี่ปีข้างหน้า มันอาจจะตกรุ่นกลายเป็นของไร้ค่าไปเลยก็ได้ คือมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา AI ก็เข้ามาเปลี่ยนวิธีทำงานของเราแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะฉะนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดที่โลกในปี 2026 จะถามเรา มันจะไม่ใช่คำถามเดิมๆว่า จบอะไรมา เกรดเท่าไหร่ แต่จะเป็นคำถามที่ว่า แล้วคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เร็วแค่ไหน นี่แหละครับคือตัวตัดสินเลย โอเค ทักษะแรกคือการเรียนรู้ แต่เรียนรู้อย่างเดียวก็ยังไม่พอนะครับ มันต้องมีอีก 2 ทักษะที่เป็นเหมือนคู่หูดูโอ ที่ทำงานคู่กันแบบขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือการคิดให้เป็นและการสื่อสารให้ได้ครับผม ในยุคที่ AI สามารถทำงานตามคำสั่งได้เก่งมากๆ เป๊ะมากๆ แล้วอะไรล่ะครับ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์อย่างเรายังคงแตกต่างและมีคุณค่าอยู่ เราจะไปยืนอยู่ตรงไหนในสนามแข่งนี้ คำตอบก็คือการคิดเป็นนี่แหละครับแต่มันไม่ใช่การคิดเพื่อทำข้อสอบนะ ไม่ใช่เลย แต่คือการคิดวิเคราะห์ คือการตั้งคำถามที่ถูกจุด การเชื่อมโยงข้อมูลที่มันดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลย ให้มาเจอกันได้ แล้วก็คิดหาทางออกมาเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่ปัญหาในกระดาษคำตอบ แล้วพอเราคิดไอเดียเจ๋งๆออกมาได้แล้วเนี่ย อีกทักษะที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการสื่อสารครับ เพราะต่อให้ความคิดของเราจะดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหน แต่ถ้าอธิบายให้คนอื่น get ไม่ได้ทำให้คนอื่นเห็นภาพตามเราไม่ได้ ความคิดนั้นก็แทบจะไม่มีค่าอะไรเลยในโลกของการทำงานจริงครับ มาถึง 2 ทักษะสุดท้ายที่บอกได้เลยว่าโคตรจะสำคัญ และเป็นเรื่องใกล้ตัวเราแบบสุดๆเลยครับ นั่นก็คือการจัดการเรื่องเงินเงินทองทองกับความกล้าที่จะเริ่มต้นลงมือทำอะไรสักอย่าง มันน่าแปลกใจไหมครับ เราเรียนวิชาที่ซับซ้อนมากๆ อย่างคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี แต่กลับไม่มีวิชาไหนเลยที่สอนเราเรื่องพื้นฐานของการใช้ชีวิต เช่น ได้เงินเดือนมาก้อนแรกจะจัดการยังไง ถ้าเป็นหนี้จะรับมือกับมันยังไง หรือแม้กระทั่งจะวางแผนชีวิตของตัวเองยังไง เรื่องพวกนี้เราต้องมาเรียนรู้กันเองข้างนอกหมดเลย เลขอย่างที่โรงเรียนปลูกฝังเรามาตลอดคือ mindset ที่ว่าต้องพร้อมก่อน ต้องเก่งก่อน ถึงจะลงมือทำได้ แต่ในโลกจริงกลับตรงกันข้ามเลยครับ โลกจริงให้รางวัลกับคนที่กล้าเริ่มก่อนเสมอ โอกาสดีๆ หลายครั้ง มันไม่ได้หายไปเพราะเราไม่เก่งพอ แต่มันหายไปเพราะเรารอให้พร้อมนานเกินไปนี่แหละครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยกำลังนำเราไปสู่แนวคิดที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นแค่ผู้เล่นตามกติกาของระบบ มาเป็นคนออกแบบชีวิตของตัวเองครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ระบบการศึกษาถูกออกแบบมาเพื่อให้เราผ่านระบบไปได้ แต่ชีวิตจริงไม่ได้ต้องการให้เราแค่ผ่านไปวันๆ แต่ต้องการให้เราเป็นคนออกแบบเส้นทางชีวิตของตัวเองครับ สรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกครั้งนะครับ 5 ทักษะสำคัญเพื่อการออกแบบชีวิตในปี 2026 ที่ต้องมีติดตัวไว้เลยก็คือ 1. เรียนรู้ได้เร็ว 2. คิดวิเคราะห์เป็น 3. สื่อสารได้ดี 4. จัดการเงินเป็น และ 5. กล้าที่จะเริ่มต้นลงมือทำครับ จริงอยู่ว่าโรงเรียนอาจจะไม่ได้สอนทักษะทั้งหมดนี้ให้กับเรา แล้วไงล่ะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียนรู้มันไม่ได้ซะหน่อย ข่าวดีก็คือ เราทุกคนสามารถเริ่มฝึกฝนทักษะเหล่านี้ได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลย สุดท้ายนี้อยากจะฝากไว้ครับ โรงเรียนอาจจะสอนให้เราสอบผ่าน แต่ชีวิตจริงมันไม่มีข้อสอบให้กาครับ มีแต่ทางให้เราเลือกเดิน และการจะเลือกทางที่ใช่ได้นั้น มันเริ่มต้นจากการที่เราต้องกล้าออกแบบชีวิตของเราเองครับ